เราติดต่อกับสายของคุณมัดได้เป็นที่เรียบร้อยมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายแรกกันเลยครับสวัสดีครับคุณมัดโอ
สวัสดีค่ะ
้ คุณมัดได้ยินเสียงผมชัดเจนไหม
ได้ยินเสียงชัดเจนค่ะ
ตอนนี้คุณมัดโทรศัพท์มาจากแถวไหนครับเนี่ย
ตอนนี้อยู่หัวหินค่ะพอดีมาเที่ยวที่หัวหิน
อยู่ที่หัวหิน
ใช่ค่ะ
ไปเที่ยวเหรอฮะ
ใช่ค่ะพอดีพาครอบครัวมาเที่ยวค่ะ
โอ้แล้วช่วงนี้อากาศที่หัวหินเป็นยังไงบ้างคุณมาร์ท
โอ้โหแจ่มใสมากเลยค่ะไม่มีฝนเลย
แจ่มใสไม่มีฝนนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมรบกวนคุณมัดเสียงดังกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งพอจะเป็นไปได้ไหมครับ
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
เสียงคุณมัดเหมือนต้องแอบคุยป่ะเพราะว่ากลัวคนในห้อง จะตื่นป่ะฮะ
อ๋อไม่ได้แอบคุยค่ะ ได้ยินไหมเอ่ยคะ
โอเคน่าจะดีขึ้น
ค่ะ
ทำไมสัญญาณเสียงมันดูแปลกๆกว่านี้เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับนิดนึงฮะมันดูกล้องๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะคุณมัด
ค่ะ ได้ยินไหมคะ
น่าจะดีขึ้นแล้วคุณมัดครับ คุณมัดกับผมนี่คุยกันครั้งแรกเนาะ
ค่ะ ครั้งแรกค่ะ
ปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักครับ
ย้อนหลังตลอดค่ะ ไม่เคยสดเลยค่ะ
ส่วนมากจะเป็นย้อนหลัง
เพราะว่ากลัวมาก เป็นคนกลัวผีมาก
แล้วเป็นคนกลัวขนาดนี้แล้วโทรมาเล่าเรื่องที่พักที่มันไม่ได้เป็นที่พักประจำของเราอะ ไหวใช่ไหม
ก็กลัวอยู่แต่ว่า
<laughs>
ก็โอเคอยู่
นะครับเรื่องที่คุณมัดจะเล่าต่อไปนี้เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อ ปลายเดือน
เมื่อวันที่ 21ที่ผ่านมาค่ะ
เฮ้ยแล้วมันเกิดขึ้น กับสามีของคุณมัด
ใช่ค่ะ
นะมาเล่าให้พวกเราฟังหน่อยครับเรื่องราวมันเป็นยังไงเรื่องนี้คุณมัดจ๋า
ค่ะ ถ้ายังไงก็ พี่แจ็คต้องช่วยนิดนึงนะ ถ้าสมมติมีผิดพลาดอะไรเพราะว่ามัดตื่นเต้นมากจริงๆ
ได้แต่คุณมัดท่องไว้เลยว่าค่อยๆเล่านะไม่ต้องรีบนะ
ครั้งแรกด้วย ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราช่วยกัน
งั้นเดี๋ยว มาเริ่มเลยแล้วกันนะคะ
ครับ
คือวันที่21ที่ผ่านมาแล้วของเดือนที่แล้วค่ะ
ครับ
ก็คือ เดี๋ยวมาเท้าความนิดนึงว่าบ้านมัดนะคะ ก็คือจะเป็นหมู่บ้าน ซึ่งเป็นบ้าน2ชั้น แล้วก็ข้างบนชั้นที่2เนี่ย คือจะเป็น3ห้องนอน ซึ่งถ้าขึ้นบันไดไปปุ๊บ ทางด้านขวามือเนี่ย ก็จะเป็นห้องมัด
ครับ
ซึ่งก่อนจะเข้าห้องมัดอ่ะ มันจะมี เหมือนกับ ที่ว้าวนิดนึง ซึ่งเราเอาไว้วางโต๊ะหมู่บูชาต่างๆนะคะ พอ ถ้าเข้าไปในห้องปุ๊บเนี่ย ถ้าเรานั่งอยู่บนเตียงเนี่ย มองมาตรงหน้าประตูที่เราเปิดเนี่ย คือจะเห็นโต๊ะหมู่พอดีเลย
ครับ
แล้วคืน ส่วนใหญ่ในบ้านมัดเนี่ย คือขายอาหารตามสั่ง ซึ่งมัดเนี่ยจะต้องตื่นเช้าทุกวัน
ครับ
ก็คือ ตี 3:30 วันที่21ที่ผ่านมาก็คือเราก็นอนปกติก็คือไม่เกิน3 ทุ่ม
อืม
เราก็หลับกันไวมากทั้งมัดทั้งแฟนเพราะว่ามัดกับแฟนจะอยู่ห้องเดียวกัน
ครับ
ลูกกับ ปู่ย่าเขาก็จะนอนกันอีกห้องหนึ่ง
อืมอืม
เราก็นอนกันไปสักพักใหญ่ๆแฟนก็สะกิดมัดมัด ที่ฝันร้ายว่ะ
อืม
มันก็ อย่างแรกเลยที่มัดตื่นปุ๊บมัดต้องจับโทรศัพท์ดูเวลา
ครับ
เหมือนคนโรคจิตอะค่ะ ตื่นไม่ได้ต้องหยิบโทรศัพท์ก็ดูเวลาเอ้าเที่ยงคืน2 นาที เราก็ ไม่เป็นไรหรอกก็เลยหันหน้าเข้าไปหาเขาแล้วก็ไปกอด
อืมอืม
เพื่อ ให้เขาแบบสบายใจขึ้น
ครับ
พอนอนกอดปุ๊บ เขาก็เหมือนกับมือเขาก็ดันหัวเราลงเรื่อยๆแล้วก็เอ้า เป็นอะไร
อืม
วันนี้ทำไมนอนแปลกๆเราก็เลย หันหน้าหนีดีกว่า
ครับ
เพราะว่าเริ่มรำคาญเขาเริ่มเหมือนกัน พอนอนหันหน้าหนีปุ๊บ ก็หลับไปได้สักแป๊บหนึ่ง
อืม
ไม่ทันได้หลับดีเขาก็ มัด มัด เปิดไฟหน่อย
อืม
มันก็ จับนาฬิกาดูเอาเที่ยงคืน15ก็เพิ่งแป๊บเดียว
ครับ
ก็เลยเดินไปเปิดไฟ พอเปิดไฟปุ๊บเราก็เดินมาที่ตัวเขามาตรงด้านขวามือเขา
อืม
ก็จะมาถามเขาว่าเป็นอะไรก็เลยจับตัวเขา
ครับ
ตัวเขาขนลุกทั้งตัวเลย
เออ
ลุกเยอะมากเราไม่เคยเห็นเขาขนลุกขนาดนี้มาก่อนเราก็ตกใจ เขาก็บอกว่ามัด ไปเรียกแม่ให้หน่อยหรือพ่อก็ได้
อืม
เราก็ เออ ได้แต่ที่เรามองเขา เขาไม่กระดุกกระดิกตัวเลย
ครับ
ตาเขาก็ไม่ลืม สิ่งที่ขยับอย่างเดียวคือปากเขาที่พูดให้เราไปตามพ่อหรือแม่
อืม
เราก็เลยเดินไปตามพ่อ กับแม่มา
ครับ
พอมาถึงห้องปุ๊บเขาก็บอกว่า แม่แม่ ลูบหัวต้อมหน่อย ตัวเขาไม่กระดุกกระดิกเหมือนเดิมตาเขาก็ไม่ลืมเหมือนเดิม
อืม อืม
มีแต่ปากเขาพูด แม่แม่ ลูบหัวต้อมหน่อยลูบหัวต้อมหน่อย แม่เขาก็เลยเดินมาแล้วก็มานั่งลูบหัว
ครับ อืม
โดยที่พ่อก็ยังอยู่อีกฝั่งหนึ่งของ พ่อจะนั่งอยู่ฝั่งซ้ายของพี่ตั้มแม่จะอยู่ฝั่งขวาของพี่ตั้มเขาก็ลูบหัวลูบไปได้สักแป๊บหนึ่ง
ครับ
เขาก็เหมือนสะดุ้งตัวเองลุกขึ้นนั่ง
อืม
แล้วเขาก็บอก มันจะเอาตั้มมันจะแฝงตั้ม
อืม
มันจะทำให้ตั้มหลุด แล้วสักแป๊บหนึ่ง ก็กลายเป็นเหมือนอีกคนหนึ่ง
อืม
โดยที่พอเปลี่ยนไปเป็นอีกคนหนึ่งปุ๊บเนี่ย
ครับคุณมัดเสียงดังไว้นะ
เขานั่ง ค่ะ
ฮะฮะพูดเต็มเสียงไว้นะครับ
เขาก็ ค่ะเขาก็นั่งก้มหน้า
อือฮึ ครับ
แล้วก็เหมือนแสยะยิ้มนิดๆแล้วก็หัวเราะเบาๆ
อืม
แล้วพอแป๊บหนึ่งก็เหมือนกับ กลับมาเป็นพี่ตั้มอีก
อ่า
เขาก็บอกว่า มันเป็นผีบ้า
อืม
มันเป็นผีบ้ามันจะเอาตั้มมันจะเอาให้หลุด
ครับ
มันพยายามจะเข้ามาที่ตั้ม เราก็ เริ่มชักไม่ดีแล้วพอสักแป๊บหนึ่งมันเหมือนกับเขาสลับกันนะคะ
อืม ครับ
พอสักแป๊บหนึ่งปุ๊บเขาก็เหมือน เข้ามาอีก เขาก็ท่าเดิมเลยก็คือนั่งก้มหน้า
อ่า
แสยะยิ้มหัวเราะเบาๆ
อ่า
เราก็มองท่าจะไม่ดีแล้ว
ครับ
ก็เลย พ่อมันไม่ไหวแล้วนะพ่อเขาพยายามเรียกลูก
อืมอืม
ตั้มตั้มพยายามเรียกชื่อ แม่ก็พยายามเรียกชื่อเพื่อจะเหมือนกับ ให้ลูกตัวเองกลับมา
อืม
แต่เหมือนกับเขาก็ยัง ไม่ไปยังไม่ปล่อย พ่อเขาก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นก็ต้องคงต้องไปไหว้ เหมือนไปไหว้พระ
ครับ
พ่อเขาก็เลยเดินไปที่ โต๊ะหมู่เพื่อจะไปไหว้พระ จุดธูปจุดเทียนไหว้เสร็จปุ๊บ
อืม
แต่ตอนที่เขาไหว้อยู่เนี่ย มันเป็นช่วงที่มัดแม่อยู่ในห้อง
ครับ
กับพี่ตั้ม
อืม
มัดจับแขนเขาอยู่ดีๆ เขาก็หงายพรึบลงไป
ครับ
แล้วมันก็เฮ้ยเขาก็บอกว่ามันกระชากหัวมันกระชากหัว
อ่า
ซึ่งเขาล้มเป็นแรงมากแรงจนไม่น่าคิดว่าแกล้ง เขาบอกมันกระชากหัวเราก็พยายามจับเขาขึ้นมา
ครับ
พอเราจับเขาขึ้นมานั่งปุ๊บ เขาก็ หันหน้าเหมือนกับก้มหน้านะคะหลับตา
อืม
แล้วก็พยายามแสยะยิ้มนิดๆแล้วก็เอียงหน้ามาทางมัดแล้วก็ลืมตาโตมาก
ครับ
มันก็ตกใจ มันก็เลย เดินไปนั่งตรงโซฟาที่มันอยู่ตรงปลายเท้า
อืม
แล้วก็ไม่กล้าจับเขาจนพ่อเข้ามา
ครับ อืมอืม
พ่อเขาก็บอกว่า แม่เขาพูดก่อนบอกว่าจะเอาอะไร
อืม
จะเอาอะไรก็บอกมาเดี๋ยวจะทำบุญไปให้
ครับ
มันก็พูดขึ้นมาว่า เฮ้เฮ้บ้านนี้ใจดีจัง
อ่า
ซึ่งไม่ใช่เสียงแฟนเราเป็นเสียงเล็กๆผู้หญิง
เดี๋ยวนะหมายถึงว่าแฟนของคุณมัดตอนนี้เป็นเหมือนกับคนสองอาการคือ
ใช่ใช่
อีกอาการหนึ่งใครก็ไม่รู้ อีกอาการหนึ่งเป็นแฟนเราเหมือนเขากำลังต่อสู้กันสลับกันเข้าสลับกันออกอยู่เงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เฮ้ย อืม
มันก็เฮ้ย เป็นยังไงอ่ะแล้วคือมัดกลัวผีมากมัดเป็นคนกลัวผีบอกว่ากลัวมาก
อ่า อ่า อ่า
เขาก็เลย เฮ้บ้านนี้ใจดีจัง
ครับ
มันก็เฮ้ย แม่อย่าไปพูดอย่างนี้ไม่เอาสาปแช่งมันไปเลย
อืมอืม
คือเราก็ดูแบบนี้เยอะเราก็สาปแช่งไปเลยไม่ต้องไปพูดดีกับมัน เขาก็ หันมาทำตาขวางใส่มัด
ครับ
มันก็ยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่มันก็เลย หยุดพูดเงียบ สักแป๊บหนึ่ง พ่อก็เดินเข้ามาจับตัว
อืม
โดยที่ มัดเนี่ยเริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มกลัวมากพอพ่อเข้ามาปุ๊บมัดก็เลย
ครับ
ให้พ่อเนี่ย มัดก็เลยไปเอาพระนะคะพระพุทธรูปเนี่ยมาให้พ่อ
อืม
มีพระพุทธรูปเอามาวางไว้ตรงตัก แฟนมัด
ครับ
ก็คือพี่ตั้มเนาะแล้วก็ เอาพระท้าวเวสสุวรรณมาวางเพื่อให้หันหน้าเข้าหาพี่ตั้ม
อืม
แล้วก็เอาพ่อปู่ฤาษีมาไว้ที่ตัวพ่อเพื่อให้พ่อถือ
ครับ
แล้วมันก็บอกแม่แม่ไปเอาน้ำมนต์มาสิเอาน้ำมนต์มาลดเลย
อืม
แม่เขาก็เลยไปเอาน้ำมนต์มา พอเอาน้ำมนต์มาปุ๊บแม่เขาก็ลดที่หัวมันก็หัวเราะเฮ้เย็นจังเลย
อา อา
มันก็เฮ้ยแม่แม่ให้กินเลยให้กินเลย
ครับ
แม่เขาก็เอาน้ำมนต์เข้าปากให้กินก็เอ๊ะหวานจังเลย มันก็เฮ้ยแม่ไม่ใช่แล้ว
อืม
แล้วสักแป๊บเดียวเขาก็ปัดพระ ที่อยู่หน้าตักเขา แล้วเขาก็หัวเราะอีก
ครับ
ของปลอมทั้งบ้านเลย มันก็เฮ้ย แล้วแฟนมันเหมือนพอได้สติปุ๊บเขาบอกว่า
อืม ครับ
คุยกับมันไม่รู้เรื่องหรอกมันผีบ้ามันผีบ้า
อืมอืม
แล้วพอเหมือนสลับกลับไปเป็นเขาปุ๊บเขานั่งก้มหน้า แล้วเขาก็แสยะยิ้มแล้วก็นั่งหัวเราะ
ครับ
แล้วพ่อก็เลยถามว่า จะเอายังไงจะเอาอะไรก็พูดมา
อืม
ไม่งั้นไม่รู้หรอก จะเอาอะไรบอกมา จะได้ไปพ่อเขาก็พูดอย่างนี้
ครับ
มันก็ก้มหน้า แสยะยิ้มหัวเราะ
อา อา
แล้วก็ชี้มาที่มัด จะเอาอีนี่จะเล่นกับอีนี่ มันบอกเฮ้ยไม่เล่นด้วยหรอกมึงจะบ้าไง ด้วยความที่ตกใจก็เลยพูดไปอย่างนั้น
ครับ
เสร็จปุ๊บมันก็เลยเดินย้ายที่แต่มันรู้เลยว่ามัดเดินเบา
อืม อืม
เขาก้มหน้าอยู่ แล้วก็ยังแสยะยิ้มแล้วเขาก็ยังชี้มาที่ตรงมัดอีกเหมือนเดิม
ครับ
ว่าเฮ้ เจ้าอีนี่จะเล่นกับอีนี่
อืม
มันก็เลย คือไม่ไหวแล้วอ่ะก็เลย เปิดประตูห้องเพื่อ คือให้แสงไฟแล้วก็พระอะไรเงี้ยทุกอย่างเนี่ยคือส่องเข้ามาในห้องหมดเลยเพราะว่าหน้าห้องมัดเนี่ยคือเป็นหิ้งพระ
ครับ
ก็เลยมาไม่ไหวแล้วแม่ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ไหวแล้วมันก็เลยไปเปิดปุ๊บ แล้วเหมือนพอมี แสงเข้ามาที่เป็นแสงเทียนนะคะ
อา
เหมือนแฟนมัดก็ได้สติเนาะเขาก็ มัด เอาไฟเอาเทียนมาเอาเทียนมา มันกลัวไฟ พอสักแป๊บหนึ่งกลายเป็น
ครับ
อีกคนหนึ่งมัดก็เลยเอาเทียนมา
อา
แฟนมัดอ่ะเขานอนถอดเสื้ออยู่แล้วทุกวัน มันก็เลยเอาเทียนมาแล้วก็ลนตรงหน้าอกเขา
ครับ
คุณแม่ก็ถือเทียนหนึ่งแล้วก็ลนตรงข้างหลังแฟนมัด
อืม
พอลนไปสักพักนึงเขาไม่มีความรู้สึกร้อนเลยนะคะ
ครับ
ทั้งๆที่มันอยู่ใกล้มากเป็นเทียนที่แบบร้อนมาก เขาไม่มีความรู้สึกร้อนจนสักแป๊บหนึ่ง
อืม
เขาก็สะดุ้งว่าโอ๊ยร้อนร้อนร้อน แล้วเขาก็พูดว่ามันไปแล้วมันไปแล้ว
ครับ
มันเริ่มออกไปแล้ว มันเริ่มไปไกลแล้ว แล้วก็ไปจริงปะเนี่ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วมัน
อืม
เหมือนมันกลัวแสงเทียน สักแป๊บหนึ่งก็ไป
ครับ
แล้วก็กลายเป็นแฟนมัด
อืม
มันก็เลยบอกว่ามันเป็นยังไงเนี่ยพอทุกอย่างมันจบมันเคลียร์ปุ๊บว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงเนี่ย มัดดูเวลาณตอนนั้นคือ 01:15 น.
ครับ
เหมือนกำลังต่อสู้น่ะชั่วโมงนึงเต็มๆ
อืม
เป๊ะเลยจริงๆสักพักหนึ่งพอทุกอย่างมันเคลียร์มันจบ
ครับครับ เออ
มันก็เลยมานั่งถามเขาว่า มันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
พอก่อนมัดข้ามไปนิดนึงก็คือ ก่อนที่พอมันจบปุ๊บเนี่ยแฟนมัดเนี่ยเขาได้สติทุกอย่างเนี่ยเขาก็บอกมัด
อืม
ไปเอาขนมให้พี่หน่อยที่อยู่ในกระเป๋ามัดอ่ะ
ครับ อา
มัดก็อ้าว รู้ได้ไงอ่ะเขาบอกแล้วพี่รู้ได้ไงวะทั้งที่ขนมอันเนี้ย เขาไม่รู้ว่ามัดไปซื้อมาตอนที่มัดกลับบ้านไปหาแม่ที่ระยอง
ครับ
มันก็ อ้าวรู้ได้ไงวะ พอเสร็จปุ๊บมัดก็ไปหยิบขนมให้เขาเอาน้ำให้เขา
อืม
พอเขากินนะเขาเหมือนคนไม่เคยกินเหมือนหิวมากๆอ่ะ
ครับ
ก็นั่งกินกินกิน กินจนแป๊บหนึ่ง เหมือนเขากำลังตั้งใจจะฟังอะไรอยู่เขาเงียบ
อา อา
แล้วก็เหมือนตั้งใจฟังอะไรมันก็ ทุกคนก็หยุดหมดทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งมัด
ครับ
แล้วแฟนมัดที่ตามนะเขาก็พูดมาว่า เขาพูดเขานั่งนะคะนั่งนิ่งๆหลับตาก้มหน้า แล้วเขาก็บอกว่า นักกือพามา
อะไรนะฮะ
เขาบอกว่านักกื
นักกรี
อพามา
อา
คือเป็นชื่อคนนะคะเขาบอกนักกือพามา
ครับ ครับ
พอค่อยกินไปอีกสักพักหนึ่ง แล้วเขาก็นั่งกินขนมนั้นอีกสักแป๊บหนึ่งเขาก็บอกว่า
อืม
เขามากับผู้ชาย
อา
ที่มาที่บ้าน เขาเข้ามาด้วยกัน
ครับ
แล้วแม่เขาก็เลยถามว่าคนที่พูดเนี่ย เป็นอะไรเป็นเจ้าที่เหรอ
อืมอืม
เขาบอก เขาก็พยักหน้านะคะเขาไม่ได้พูดอะไรเขาก็พยักหน้า
ครับ ครับ
แม่ก็เลยถามว่าผู้ชายเหรอเขาก็ส่ายหัว
อา
แล้วสักแป๊บหนึ่งเขาก็พูดด้วยคำที่สุภาพ
ครับ
ซึ่งไม่ใช่เสียงแฟนมัดแน่นอนเป็นเหมือนผู้หญิงสุภาพสุภาพหน่อยค่ะ
อืม
เขาว่าที่นี่ดีนะ อยู่แล้วดีนะ ไม่มีอะไรแล้ว
ครับ
แล้วสักแป๊บหนึ่งสามีมัดก็มีสตินะพี่ตั้มก็มีสติขึ้นมา
อ่าอ่า
เขาก็บอกว่า โอ้ยอิ่มว่ะ อิ่มมากเลยอ่ะ
ครับ
เหมือนเมื่อกี้แบบ เหมือนเมื่อกี้ไม่ใช่ว่ากินอ่ะเหมือนแบบกินแบบ หิวมากอะไรประมาณเนี้ย
อืมอืมอืม
มันก็เลยมานั่งคุยกันตรงนั้นเลยว่า
ครับ
มันเป็นอะไร ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้แล้วฝันอะไร เขาก็เลยบอกเขาก็เลยเล่ามาตอนนั้นเลยว่า ทีแรกอะเขาฝันว่า
ครับ
เหมือนมีคนบ้าเนี่ยคือไล่ตีคนอื่นมาทั่วเลย
อ่า
ไล่ตีคนนู้นคนนี้โอตีมาตลอดทางจนมาเจอเขา
ครับ
ก็มาไล่ตีเขา เขาก็พยายามวิ่งหนีนะคะวิ่งไปสักพักหนึ่งเขาก็มองเขาก็นึกของเขาเองนะว่า เอ้า กูจะหนีทำไมวะกูก็สู้ได้นี่หว่า
อืม อืม
ก็เลยพยายามสู้กับคนนี้
ครับ
พอสู้ไปสู้มา เหมือนไม่ใช่แล้ว เหมือนเข้ามาอยู่ในหัว แล้วมันเหมือนมากดตัวเขา
อ่า
แล้วเขาก็กระดุกกระดิกตัวไม่ได้ แล้วมันก็เกิดเหตุเหมือนที่เล่าไปทั้งหมดนั่นนะคะ
ครับครับ
เราก็เลยมานั่งย้อนว่าเอ้าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับน้ามัด
เออมันเกี่ยวอะไรกับนักกีอืมอืมอืม
ซึ่งนักกีเนี่ยคือน้ามัด มันก็เลยมานั่ง พอคุยกันปุ๊บเราก็อ๋อ ก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องประมาณ2 วัน
ครับ
นักกือก็คือน้ามัดกับน้าเขียวที่เป็นน้ามัดเนี่ย
ฮะ
เขามาบ้านมัด แล้วเขาก็บอกว่า มัดเดี๋ยวจะไปที่บ้านนะแล้วบอกโอเค
อ่า
แล้วปกตินะกือมาปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่เคยเข้าบ้านมัดก่อน
ครับ
จนกว่ามัดจะมาเปิดประตูบ้านให้
อืม
แต่ณวันนั้นน่ะ มัดโทรไปหาเขาตอนเย็นนักกืออยู่ไหน นักกือบอกว่ามัดนักกืออยู่ในบ้านเรียบร้อยแล้วนะเขาก็อ้าว
อืม
เข้าไปได้ไงอ่ะ
ครับ
อ๋อจำได้ว่ากุญแจอยู่ตรงไหนก็เลยเข้ามา
อ่าอ่า
มัดก็เลยมาย้อนความกันดูอ๋อ แต่ว่าเจ้าที่เจ้าทางบ้านมัดเนี่ยเขาไม่รู้แน่นอน
อ่า
ว่าน้ามัดเนี่ยมากับใครบ้าง
ครับ
แล้วคนที่มากับน้ามัดเนี่ย รู้มัดรู้จักหรือเปล่าเขาก็ไม่รู้แต่ก็เห็นมาด้วยกันเขาน่าจะปล่อยเข้ามาหมดเลย
อืม
ซึ่งปกติถ้าน้ามัดมาบ้านมัด
อืม
มัดจะไม่เคย ให้เขาเข้าก่อนมัดจะเรียกเขาทุกครั้งนักกือเข้าบ้านนักเขียวเข้าบ้าน
ครับ อ่า
มันเป็นอย่างนี้ แต่ณวันนั้นเขาเข้ามาก่อน
อ่า
แล้วผีตัวเนี้ย
อืม
เหมือน เขาสติไม่ดีเขาเป็นคนบ้าเหมือนที่แฟนมัดฝัน
ครับ
แล้วเขาก็น่าจะมาอยู่ณวันนั้นแล้วก็ไม่ได้ออกไป
อ่า อ่า
จนเกิดเรื่อง
อ่าเดี๋ยวนะ
แต่วันที่น้ามันมานอนนะคะ
เดี๋ยวนะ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 ฮะคุณมัด ผีตัวเนี้ยที่คนในบ้านกำลังตั้งข้อสังเกตขึ้นมาว่าเป็นผีผู้หญิงสติไม่ดีเนี่ยมากับน้าได้ยังไงอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะเหมือนเขาเข้ามาด้วยกันนะคะเพราะว่า
เออ เขานั่นแหละผมเข้าใจว่าเขามาด้วยกันเขามากับน้าได้ยังไงหมายถึงว่าติดตัวน้ามาได้ยังไง
นั่นแหละมัดไม่รู้ว่าติดตัวมาได้ยังไงแต่มัดมองว่าเขาเข้ามาด้วยกันเพราะว่าน้ามัดมากับน้าอีกคนนึง
เออ เออ ครับ
แล้วก็เหมือนกับ เจ้าที่มัดเนี่ยมันความรู้สึกเลยนะคะเพราะว่าเหมือนเจ้าที่เข้ามานะตอนสุดท้ายเนี่ย
อ่า อ่าอ่า
เหมือนเขาไม่รู้ว่ามัดไม่รู้จักกับคนนี้
อ่า
แต่เห็นมากับน้านึกว่าคงเป็นคนรู้จักกันหรือเปล่ามัดไม่รู้อันนั้น
ครับ อ่า ฮะอ่ะอันนี้พอเข้าใจแล้วแต่นะผมกำลังนั่งคิดอยู่ว่าน้าเนี่ยไปทำอะไรมา
แล้วพอมาปุ๊บ ใช่
ไปเชิญไปเรียกไปจูนติดกับวิญญาณตนเนี้ยมาได้ยังไงมาจากไหนก็ไม่รู้หรือถ้าตีความว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิญญาณตัวเนี้ยวิญญาณตนเนี้ยไม่ได้อยู่ไหนหรอกเขาวนเวียนอยู่แถวนั้น จังหวะที่น้าเนี่ยเข้ามาที่บ้านของคุณมัด แล้วเขาก็บังเอิญติดตามเข้ามาด้วย เป็นไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ไง มัน
มัดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
เออ คือทีนี้ต้องถามที่ตัว
เพราะว่ามันก็ไม่กล้าถามน้าด้วย
ต้องถามที่ตัวน้าครับว่าน้าเนี่ยเขาไปเชิญไปพูดอะไรไปมีการเชิญชวนบางสิ่งบางอย่างอย่างเงี้ยมาจากที่ไหนหรือเปล่า
เพราะนะ
เออครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ย
นั่นนะคะมัดก็ไม่กล้า
แต่ที่แน่ๆเนี่ยคือผลหวยเนี่ยมาตกที่สามีของคุณมัดไง
ใช่ค่ะ
เออนะฮะ
ใช่แล้วซึ่งเราก็ไม่กล้าถามเพราะน้ามันนับถือศาสนาคริสต์
อืม
เราก็ไม่กล้าพูดกับเขา
ครับ เออเออ
ว่ามันเป็นแบบนี้
แต่ที่มีข้อความหนึ่งจากคุณเรวดีเนี่ยส่งมาว่าถ้าไม่เชิญเนี่ยเขาเข้ามาได้ยังไงไง
กลัวเขาจะเรียกน้ามาไงคะน้าเขียวนะคะกลัวจะเรียกว่า ป้าป้าเข้าบ้านเข้าบ้านแล้วไม่พูดอะไรไม่พูดชื่อ
อ๋อหมาย
ก็กลัวจะเป็นอย่างนั้นน้าเกลือน่าจะเรียกน้าเขียวเข้าบ้าน
ถึงว่า
แต่ไม่ได้พูดชื่อไงคะ
โอเคเข้าใจแล้วคือทั้งคู่เนี่ยมาด้วยกันถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่านะคือจำได้ว่ากุญแจบ้านเนี่ยอยู่ไหนก็เลยไปเอากุญแจบ้านเนี่ยมาไขพอไขบ้านเสร็จอ่ะเขียวเขียวไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
ใช่ค่ะ น่าจะไม่เรียกชื่อเลยค่ะน่าจะแบบเข้าบ้านเข้าบ้าน
ไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านอ๋อเอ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 อ
มาคิดอย่างนั้น
อันนั้นก็เป็นข้อสันนิษฐานเฉยๆอะนะ
นั่นแหละ ใช่ค่ะ
เออนะครับแล้วเรื่องนี้มันจบลงยังไงฮะ
แล้วมัด ก็ เนี่ยค่ะแล้วพอทุกอย่างมันเคลียร์แฟนมาเล่าให้ฟังเราก็มาประติดประต่อกัน
ครับ ครับ
เราก็เลยแฟนมันก็เลยบอกว่ามัด วันที่นักกือมาเนี่ย
อ่า
พี่เข้าไปในห้องนักกือที่นักกือนอน
ครับ
มัดก็เลยบอกหยุดก่อนแต่มัดขอพูดก่อน
อืม
พี่เห็นนักกือเป็นอีกคนหนึ่งใช่ไหม
อ่า
ตัวอวบผมหยิกๆนอนอยู่ใช่ไหม เขาบอกเออใช่
ครับ
มัดบอก มัดก็เห็นแต่มัดคิดว่ามัดตาฝาด
อ่า
แล้วในฝันของพี่เข้มก็คือผู้หญิงคนนั้น
อ่า
ที่พี่เข้มเห็น ลักษณะเดียวกันเลย
ครับ
แล้วพอทุกอย่างยุติ จบ มัด
อืม
ก็เลยเหมือนกับทำบุญไม่ใช่ทำบุญ
อืม
เอาของมาไหว้ที่บ้าน
ครับ
แม่เขาบอกว่างั้นเดี๋ยวเราไหว้ที่บ้านดีกว่าเพราะว่าเราไม่มีศาล
อืม อืม
เรามีแต่เจ้าที่ทางที่เรานับถือนี่แหละแต่เราก็
อืม
ไหว้กันหน้าบ้านละกัน
ครับ
พอตอนเช้าแม่ไหว้เสร็จทุกอย่าง ตกกลางคืน แม่ฝันแล้วแม่ก็มาเล่าให้มัดฟังตอนเช้า
อ่า
มัดแม่ฝันนะเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง
อ่า
เวียนจะเข้าบ้านอย่างเดียวเลย
ครับ
แต่ว่ามันก็ถามแม่แม่เห็นเป็นลักษณะแบบไหน
อืม
ตัวอุบผมจิกๆยาวๆหน่อย
ตรงนะ เออ
โห วันนี้ขนลุกสู้เลยแบบ
ครับ ครับ
มันคือแม่เขาไม่รู้ว่ามัดพูดกับพี่ตั้มว่าเป็นอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้
อืมอืม ครับ
แต่พอเขามาเล่าแล้วฟังเราก็เลยบอกไหนลองบอกลักษณะผู้หญิงที่แม่เห็นซิ
อืม
ในความฝันน่ะว่าเวียนจะเข้าบ้านน่ะเป็นยังไง
ครับ
พอเขาเล่ามาปุ๊บตรงกันเป๊ะ
อืมอืม
แต่เขาเข้าไม่ได้แล้ว
ฮะฮะ
เรื่องก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
เออ ผมว่าทำถูกแล้วครับคือในเมื่อที่บ้านเนี่ยไม่มีศาลพระภูมิไม่มีอะไรพวกเนี้ยเรารู้อยู่แล้วว่าบ้านเราอาจจะมีเจ้าที่เจ้าทางเราก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางเลยแล้วก็บอกท่านเลยผมว่านะบอกว่าถ้ามันมีเหตุการณ์ลักษณะแบบเนี้ยมีกรณีอย่างนี้ขึ้นอีกเนี่ยถ้าไม่ใช่คนหรือว่าสมาชิกในบ้านอย่าปล่อยให้
ใช่ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เข้ามาในบ้าน ถูกไหม
ค่ะ
มันต้องคุยกันให้ชัดเจนเลยนะครับคือ
ใช่ค่ะ
ถ้ายังปล่อยมาอยู่อย่างเงี้ยแสดงว่าเจ้าที่เจ้าทางเนี่ย ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ <laughs> ใช่ไหม
อันนี้ก็ว่ากันไม่ได้ดิ
เออบางทีเราก็ต้องบอกท่านว่าอุ้ยบางทีเราเดือดร้อนไง ใช่ไหมฮะเราก็ต้องมีการเซ่นไหว้ท่านอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันคิดว่า ท่านก็ไม่คงไม่รู้จริงๆอ่ะเพราะว่าพอหลังที่ท่านรู้เหมือนกับท่านก็ไม่ได้ปล่อยมาหลังที่ออกไปแล้วอะค่ะ
เออ ครับ ครับครับ
กันเนี่ยค่ะหลอนมากน่ากลัวมากแล้วมายิ่งกลัวผีอยู่ด้วยและสุดท้ายพีคที่สุดก็คือ
เออ นะฮะ เออ
จบทุกอย่างกำลังจะนอนกันแล้ว
ครับ
แฟนมาบอกมัด พี่โอเคแล้วตอนในคืนวันนั้นนะคะ
อืมอืม ฮะ
มัดพี่โอเคแล้วมันบอกชัวร์นะเราจะเหลือกันแค่2 คนนะทุกคนจะกลับห้องหมดแล้วนะโอเคนะ
ครับ
เขาบอกโอเคมาอยู่กับพี่ไม่มีปัญหาหรอกไม่ต้องกลัวพี่ช่วยได้ทุกเรื่องแล้วบอกโอ๊ยเมื่อกี้มึงจะฆ่ากูแบบ
อ่าอ่าอ่าฮะ
เนี่ยค่ะ
ฮะก็ถือว่าเป็น
แต่ทุกอย่างก็จบ
เรื่องที่เราก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าที่มาที่ไปมาได้ยังไงแต่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเพราะเหตุการณ์แบบนี้นะ
ใช่ค่ะ
พยายามไหว้เจ้าที่บ่อยๆแล้วก็บอกท่านบ่อยๆว่าถ้ามีเหตุการณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นอีกเนี่ยแสดงว่าท่านเนี่ยไม่ปฏิบัติหน้าที่แล้วถ้าท่านไม่ปฏิบัติหน้าที่แล้วครอบครัวเราเดือดร้อนอ่ะเราก็จะต้อง เราไม่รู้จะเอา จะมีท่านไว้ทำไมไง
จะคุย
<laughs> เออเราจะรู้จะเซ่นไหว้ท่านไว้ทำไมในเมื่อท่าน
คุยกันยาก
นะให้ท่านปกป้องคุ้มครองคนในบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ ได้ฮะคุณมัดนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะ
ค่ะ
แล้วนี่ไป
ค่ะถ้าผิดพลาดไงก็ขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรฮะอาจจะผิดพลาดที่เสียงนิดเดียวนะครับแต่ตอนหลังๆเนี่ยเริ่มดังขึ้นแล้วแล้วไปเที่ยวพักผ่อนนี่กลับเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ค่ะ อ๋อพรุ่งนี้ค่ะพอดีพาเด็กมานาวาอะไร
กลับพรุ่งนี้ โอ้สวนน้ำนะเอาเที่ยวให้สนุกก็แล้วกันนะ
ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
โอเค ขอบพระคุณมากๆครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ